นี่คือ eSpring เทคโนโลยีการกรองน้ำภายในครัวเรือนชั้นนำระดับโลก ที่คุณและครอบครัววางใจได้ในประสิทธิภาพการกำจัดสิ่งปนเปื้อน พร้อมทั้งปรับปรุงรสชาติและกลิ่นโดยการขจัด Chlorine ในน้ำประปา ลองมาดูภายในเครื่องกรองน้ำ eSpring เพื่อดูว่าเทคโนโลยีการกรองน้ำของเครื่องทำงานอย่างไร เราจะสาธิตโดยใช้เครื่องทดสอบแบบใส น้ำที่ใช้ในเมืองส่วนใหญ่มักผ่านการฆ่าเชื้อด้วย Chlorine แม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ Chlorine ก็ทำให้น้ำประปามีกลิ่นและรสชาติไม่พึงประสงค์ Chlorine ไม่มีอันตราย แต่สามารถทำให้เกิดสารประกอบที่เป็นอันตรายซึ่งเรียกว่าผลผลิตข้างเคียงจากผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค เราจะทดสอบน้ำประปานี้โดยหยดสาร DPD ซึ่งเป็นสารเคมีที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้เป็นสีแดงม่วงเมื่อมี Chlorine ในน้ำ เราจะวางบีเกอร์ไว้ข้างๆ เพื่อเป็นมาตรฐานสำหรับการเปรียบเทียบ ตอนนี้เราจะกรองน้ำโดยใช้เครื่องกรองน้ำ eSpring โดยเปิดน้ำประปาเข้าตัวเครื่อง ไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ที่ได้รับสิทธิบัตรของ eSpring จะกำจัด Chlorine พร้อมกลิ่นและรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ แต่ยังคงรักษาแร่ธาตุที่มีประโยชน์ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และฟลูออไรด์ไว้เช่นเดิม ตอนนี้เราจะใช้สาร DPD หยดลงในน้ำกรอง เพื่อดูว่ายังมี Chlorine หลงเหลืออยู่ในน้ำที่ผ่านการกรองจาก eSpring หรือไม่ ไม่มีสีในน้ำที่ผ่านการกรอง เพราะ Chlorine ถูกกำจัดออกไปหมดแล้ว เหลือเพียงน้ำที่รสชาติดีและกลิ่นสดชื่น เครื่องกรองน้ำ eSpring คือความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเพื่อน้ำสะอาด ปลอดภัย และรสชาติที่ดีขึ้น เพียงปลายนิ้วสัมผัส eSpring จาก Amway